ความเคลื่อนไหวนะคะคือก่อนหน้านั้นเองเนี่ยเกาหลีเหนือก็ออกมาบอกว่าอาจจะมีนะอาจจะมีการทดสอบขีปนาวุธอีกครั้งหนึ่งนะคะปรากฏว่าเรื่องนี้นะคะก็ทำให้ทางด้านของรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของเกาหลีใต้แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐเนี่ยก็จะมีการหารือมีการจัดการประชุมร่วมกันนะในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะคะซึ่งการหารือครั้งนี้แน่นอนว่าเกิดขึ้นท่ามกลางความวิตกกังวลว่าเกาหลีเหนือเนี่ยอาจจะมีการทดสอบนิวเคลียร์นะหรืออาจจะมีการดำเนินการอื่นๆที่มันเกิดขึ้นและทั้งก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งสองรัฐมนตรีเขาก็มีการพูดคุยกันมาก่อนหน้านั้นแล้วนะคะช่วงประมาณเดือนมิถุนายนแล้วครั้งนี้ก็มีการคาดการณ์ว่าอาจจะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลสถานการณ์ความมั่นคงรวมไปถึงการประชุมต่างๆเพราะว่าก่อนหน้านั้นเกาหลีใต้เองก็รับประกันเรื่องของความปลอดภัยการป้องกันการป้องกันภัยคุกคามที่เกิดขึ้นนะจากทางด้านของเกาหลีเหนือซึ่งสหรัฐก็ให้คำมั่นเหมือนกันว่าจะใช้ศักยภาพทางทหารอย่างเต็มที่แล้วก็รวมไปถึงทางเลือกนิวเคลียร์ในการปกป้องเกาหลีใต้ด้วยเดี๋ยวต้องดูนะคะว่าวันศุกร์นี้ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมเนี่ยทั้งสองรัฐมนตรีเขาจะมีการพูดคุยการหารือกันอย่างไรและจะส่งสัญญาณทำให้ทางด้านของเกาหลีเหนือเนี่ยอาจจะมีการทดสอบเรื่องของนิวเคลียร์มากขึ้นหรือเปล่า
ไปดูกันต่อที่ศรีลังกาดีกว่านะคะหลังจากที่ประธานาธิบดีนะคะราชปักษาหลบหนีแล้วก็ไปอยู่ที่สิงคโปร์ค่ะโดยได้ผู้ที่รับหน้าที่แทนก็คือวิกรมสิงเหนะคะล่าสุดเองมีแถลงการจากวิกรมสิงเหมาเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองและสังคมภายในประเทศค่ะหลังจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงได้รื้อถอนค่ายที่พักของกลุ่มผู้ประท้วงต่อต้านรัฐบาลบริเวณหน้าสำนักบริหารประธานาธิบดีนะคะและได้จับกลุ่มผู้ประท้วงอย่างน้อยๆเก้าคนแล้วค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นแกนนำนะคะจับกลุ่มกันไปตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมารัฐบาลเองก็บอกว่าศรีลังกาเคารพและยึดมั่นสิทธิเสรีภาพของพลเมืองในการชุมนุมอย่างสงบนะคะขณะเดียวกันค่ะสหประชาชาติ ยู เอ็น แล้วก็รัฐบาลประเทศตะวันตกหลายแห่งค่ะก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะว่านี่แหละเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุแล้วเพราะว่ามีรายงานว่าผู้ประท้วงสื่อมวลชนซึ่งลงพื้นที่เกาะติดสถานการณ์ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะคะณตอนนี้เองค่ะศรีลังกาเนี่ยอยู่ภายใต้คำสั่งสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งก็ประกาศมาโดยวิกรมสิงเหเนี่ยแหละค่ะโดยมาตรการที่ประกาศก็คือเป็นมาตรการขั้นเด็ดขาดตามกฎหมายกับกลุ่มผู้ประท้วงขับไล่รัฐบาลซึ่งเขามองว่ามันเป็นเพียงคนส่วนน้อยเท่านั้นแล้วก็เป็นพวกฟาสซิสต์นะคะที่ไม่เคารพกระบวนการประชาธิปไตยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณตอนนี้ค่ะหลายฝ่ายก็เลยมีความกังวลค่ะว่าวิกฤตที่เกิดขึ้นในศรีลังกาจะยิ่งบานปลายรุนแรงมากขึ้นเนื่องจากว่าฝ่ายต่อต้านเนี่ยมองว่าวิกรมสิงเหเป็นตัวแทนของราชปักษา ซึ่งตอนนี้หลบหนีอยู่ที่สิงคโปร์ โดยชาวศรีลังกาเนี่ยก็เลยมองว่าวิกรมสิงเหจะช่วยให้ราชปักษารอดพ้นจากการเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย โทษฐานที่ทำให้เศรษฐกิจของประเทศพังพินาศค่ะ
นั่นนี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่ศรีลังกานะคะ ส่วนที่ญี่ปุ่นค่ะ ล่าสุดนี้รัฐบาลญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ได้มีการส่งหนังสือนะคะ แจ้งเรื่องของกำหนดการแผนการจัดรับพิธีพิธีศพให้กับชินโซอาเบะนะคะ ซึ่งก็มีการส่งไปให้กับรัฐบาลหลายประเทศ เพื่อที่จะได้ทราบนะคะว่าประเทศไหนเนี่ยจะเข้าร่วมในพิธีครั้งนี้บ้าง แต่ก็มีการรายงานข่าวมาว่ารัฐบาลของญี่ปุ่นนั้นอาจจะไม่อนุญาตให้ผู้นำของรัสเซียอย่างวลาดิเมียร์ปูตินเข้าร่วมงานในครั้งนี้ เพราะว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งชาตินะคะที่ sanction หรือว่ามีมาตรการคว่ำบาตรกับรัสเซีย รวมไปถึงแบนการเดินทางเข้าญี่ปุ่นด้วย ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยนะคะก็ต้องดูว่าจะมีชาติไหนนะเข้าร่วมงานบ้าง ซึ่งพิธีก็จะเกิดขึ้นในช่วงประมาณปลายเดือนกันยายน แต่ว่าแผนการจัดงานในครั้งนี้เนี่ยอาจจะส่งผลให้กับทางด้านของนักการเมืองฝ่ายค้าน หรือว่าประชาชนชาวญี่ปุ่นเองเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างมากทีเดียวค่ะ
ค่ะ